สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกสู่ทุกคนครับเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 มกราคมพุทธศักราช2564ครับสนามบ้านชาดอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอ่ยไอ้น้อง ครับมาเบิงตลาดนัด บ้านชาดนะครับเนาะมื้อนี้มาเบิง พาเบิงควายก่อนนะครับเนาะนี่ครับ บรรยากาศควายในสนามนะครับเนาะนี่ บ่ท่านใดมาหลายนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งควายก่อนครับถามเบิ่งควายก่อน บ่ได้เบิ่งควายหลายมื้อหลาย เว้นหลายตอนแล้วนะครับเนาะ พี่น้อง FC ที่มักควายนะครับเนาะมื้อนี้เบิ่งควายก่อนงัวเลยครับเนาะ อันนี้มีควายอีตู้เขางอบ นี่อีตู้เขางอบนะครับเขาลงเงินบ้านเฮาอีตู้เขางอบนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ซื้อขึ้นรถหลายคันแล้วครับเนี่ยอยู่ในคอกก็เต็มแล้วนะครับ เพิ่นอาจสิมาแต่มื้อวานนี่ครับเนี่ยสนามนี้เพิ่นเข้าแต่มื้อวานนี่ครับพวกควายเนาะ เบิ่งควายแม่กับควายผู้ตัวนี่เนาะเอาตัวแรกแหกหมานตัวตำอิดตัวตำกอครับบัดเนี่ย มึงควายแม่นี่กับควายเถิกตัวนี้ อัน แม่นี่ห้องอยู่จักบาทเนาะครับนี่
ห้อง20,000กว่า
โอ้20,000กว่าโอ้ควายถืออยู่ตัวนัดนี้เนาะ
20,000
ก็ถือว่าบ่แพงแล้วครับ20,000นี่
20,000กว่า
แม่นี่เพิ่นก็ถือลูกมา
ลูกสองลูกสามนี่ละ
ลูกสามแล้วล่ะเบิ่งส่งเนาะ
เออลูกสามนี่ละ
นี่เป็นหกแก่เติบแล้วครับลูกสามแล้วล่ะ
ที่ขาย
โอ้หนาวหลายงัวก็แตกคือกันได้คุยก็ได้ 20,000กว่าเนาะ
เออ 20,000
อัน บักเทิกนี่ดิ
บักทึกนี่35,000
โอ้บักเทิก 35,000 โอ้
ต่อได้
35,000ราคานี่ราคาห้องไว้เนาะ
เออ
อันนี้ครับพี่น้องราคาบนห้อง ยังบ้านห้อง130เนาะ126 127ทั้งสองตัวเลย ครับลักษณะควายแม่ครับตัวนี้ควายแม่กะ ซื้อไปกะทับ ได้ลูกอีกอยู่เนาะ
เออมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้แต่ได้ลูกสาม โอ้ตัวนี้มันละบ่
เออ
มัน เพิ่นว่า
ต้องหาเดือนแล้ว
โอ้สมพรเป็นสีนั่นเนาะ ท้อง5 เดือนเพิ่นนะ
เออ
นี่ครับพี่น้องควายตัวนี้ท้อง5 เดือน20,000กว่าโอ้คุ้มตัวนี้เนาะ
เบิ้ลเอา55
สองตัวเนี่ย
เออ
สองตัวนี่ทั้งแม่ทั้งผู้นี่55
เออ
ก็ถือว่าโอ้คุ้มอยู่ สามตัวไปในท้องเนาะ
เออสามตัวทอง
นี่ครับเบื้องหนาเพิ่น
เบื้องหน้านี่ละงูเพิ่มนี่หลอดเลย
นี่ ครับนี่ควายพ่อหลอดเนาะ พี่น้องอยากได้โทรมาหาพ่อหลอดนี่โทรมาได้ครับพ่อ
093
093
50
50
99
99
575
575
พอใหญ่หลอด
พ่อหลอด
มาเลย
สองตัวนี่ 55 55,000สองตัวนี่
55
ช่วงนี้โรคงัวโรคควายก็จางหายไปแล้วเนาะ เหลือแต่โรคคนหลับในโควิด
โรค
<laughs> พี่น้องมาสนามก็
ปราบไว้แล้ว
พี่น้องมาสนามก็อย่าลืมใส่มงใส่แมปนะครับเด้อ
ปราบไปหมดแล้วปราบใหญ่หลอดเสียกระจายตายหมดแล้ว
<laughs>
บ่มาดอก
แต่ว่าช่วงอีสานบ้านเฮายังพันได้นั่นเนาะครับเนาะยังควบคุมได้อยู่อีสานบ้านเฮานี่ อันนี้ก็ผูอีกตัวนึงครับนี่ จักบาทครับตัวนี้
32,500ครับ
25,000
30,000
โอ้ 35,000โอ้
32,500
32,500ปลายมันเนาะ
ครับ
ปลายมัน 2,500 ครับต้นมัน32,500เป็นควายเถิก อายุก็สิเข้า3 ปีแล้วหวะคือ
เรา3 ปี
โอ้เข้า3 ปีแล้วเด้อครับตัวนี้ไปเนื้อได้หลายแล้วเนาะ
ครับ
แน่นแก่นแล้วตัวนั้นตัวแม่ตัวผู้ครับเนี่ย ตัวผู้น้อยเนาะ
ครับ
ตัวผู้น้อยจักบาทครับ
17,500ครับ
โอ้17เนาะราคาต่ำๆก็มีครับบาทนี้17 17มาเบิ่ง17ครับบาท นี่ครับ17 17,000โอ้ตัวนี้แข้งขาใหญ่ครับเอาไป ขอไปขุนนะครับนี่ ไปขุนให้ยงให้ยา คาชีกระตือกให้ยาให้หัวหันอ่องต้องเงินมากกับกำไรทันตัวนี่เนาะ นี่ครับสายขุนเด้อครับนี่ หนาวขนฟูครับ ห้วยหนาวขนฟู ครับ17กับ20 22,500นี่อยากได้โทรมาเบิ่งเด้อครับนี่ สนามนี่เป็นหูป เช็คราคาเบิ่งเป็นหูปบ่แพงปานใดเนาะ
ครับ
นัดนี่เป็นหูปจังบ่แพงปานใด ก็พอซื้อได้เนาะ
ครับ
พอซื้อไปหา ไปต่อกำไรก็คือสิได้แน่อยู่เนาะ พี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับมีเบอร์บ่เนาะครับนี่
098
098
6432
6432
664
664นี่ครับอยู่เมืองพ้นเฮานี่เนาะครับเนาะ
อยู่ห้วยแถลง
ห้วยแถลงโอ้มาตานครราชสีมาตัวนี้เนาะ ตะโคราชเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็หนาวครับเช้านี้อากาศมื้อนี้หนาวนะครับหนาว แต่ว่าไข้แน่ก็มื้อวานอยู่มื้อวานนี้บ่มีแดดนะครับ มื้อนี้ส่งมีแดดอยู่ด้วยครับนี่นะครับ แดดเริ่มจะออกมาแล้วครับ มื้อวานนี่หนาว มื้อนี้ก็หนาวครับเย็นเจี๊ยบ มันเย็นนะครับมันเย็น พี่ครับมัน บักเทิกนี่สายขุนอีกตัวนึงครับนี่ จักบาทเนาะครับตัวนี้
22
โอ้ห้อง22พี่น้อง 22,000 2 ปีแล้วว่าแก่เหรอตัวนี้เนาะ
เว้ยในเกม
สิคุยในแก่แก้วเนาะ22,000ตัวนั้นก็ทดเทิกท้องโตนบ่นะ ตัวเทิกสองตัวนี้ลูกตัวไหนเนาะครับนี่ โอ้โคตรหน่อยตัวนี้เกียงไม่ลอยดีแท้ตัวแม่ครับตัวนี้ มาเบิ่งเทิกอีกซ้ำนี่เท่าไหร่เนาะซ้ำนี่ห้องอยู่เท่าไหร่ครับซ้ำนี่
34
24โอ้24สองตัวบ่ครับ โอ้นี่ครับ24เด้อครับนี่ หนาขึ้นมากกว่าเก่าครับบัดนี้นี่24ตัวนี้หนาสองตัวนี้หนา หนาตรงดี ตัวนี้ก็หนาครับนี่เป็นหูกให้แน่เติบแข้งขาใหญ่เติบอยู่นี่ เอาไปปนในบัตรพัดวีดีๆครับนี่ ล่างสีสันดีๆนี่โอ้ สีมีอยู่แล้วกำไรครับไปเขาขุนเนาะครับรุ่นนี้เนาะ24นี่ งอมาตะบันไดเนาะครับ สองห้องโอ้มาตะอำเภอหนองสองห้องอ่ะอันลุงมีเบอร์โทรบ่
อืมบ่
บ่มีเบอร์โทรเนาะสองเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับเนาะ โอ้นี่ครับ24นี่ พี่น้องมาเบิ่งเด้อครับสนามบ้านซานนะครับเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ สนามนี้เพิ่นก็งัวประเภทคุ้ยเขาตะมือว่านเนาะ คุ้ยเพิ่นก็เขาตะวันเสาร์พุ่นล่ะครับเบิ่งส่ง วันอาทิตย์มื้อนี้มันก็ห่างแล้วเนาะครับเนาะนี่ ในหงในห่างมันก็จับขึ้นรถหลายแล้วครับเนี่ยเต็มรถหลายคันแล้วในคอกฝากก็เต็มแล้วครับเนาะ ครับช่วงนี้ช่วงแรกเบิ่งคุ้ยไปก่อนนะครับเนาะ เอามาเบิ่งคุ้ยแม่น้ำแน่เนาะครับเนี่ย คุ้ยแม่สาวน้อย โอ้ตัวผู้ครับตัวผู้ทั้งสองตัว คุ้ยผู้หลายนะครับหรือคุ้ยผู้หลาย ตัวจักบาทเนาะครับนี่ตัวนี้
ตัวละ27ครับ
ตัวนี้27ตัวนั้นเด้
ตัวนั้น27
โอ้ ไล่ใส่กันเลย
เนียน
เป็น54สองตัวนี้เพิ่นไล่ใส่กันแล้วเนาะครับแต่ว่าแยกกันสิราคาหนึ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นไล่ใส่กันทั้งสองตัวเลยตัวละ27ซื้อสองตัวก็54 54,000นี่ครับนี่ ซื้อสองตัวเป็นงัวเป็นคุ้ยครับ <laughs> ลงว่าต้องงัว เป็นคุ้ยก็สิ2 ปีกว่าแล้วสองตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็สิ เข้า3แล้วล่ะเบิ่งทรงเกือบพอ3ประมาณนี้เนาะครับกากะ ความสูงมันก็มา120กว่าตัวอยู่ครับนี่127 126 27นะครับความสูงอ่ะ คุยมาตะบันไหนเนาะครับนี่
ตั้งพยัคฆ์ครับ
54ครับมาจากทางพยัคฆ์ เอาพี่น้องอยากได้คุยเถิกรุ่นสำนีเนาะครับไปเลี้ยงหรือไป ขุนเขาคอกไปขุนกะ ลองโทรมาติดต่อเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
บ่ครับ
บ่มีเบอร์เนาะ โอ้นี่ครับบ่มีเบอร์อยู่บ้านใดก่อน
พยัคฆ์ครับ
พยัคฆ์ ลองตัวมีเบอร์ นี่ครับเป็นควายเถิกเนาะครับเนาะนี่ เอามาเบิ่ง สายขุนเลยเลยครับนี่น้อยๆนี่ ท่านใดที่มองหาควายน้อยรุ่นนี้เขาขุนเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ มีครับมี สองตัว อ๋อตัวนั้นคือแยกลูกแยกแม่มา แยกมาแม่ใหม่ๆครับเนี่ยกำลังห้องหาแม่อยู่ครับตัวแม่ ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยครับนี่ พูนเจ้าของเพิ่นครับเพิ่น อ๋อครับนี่มีขุนอยู่ครับเนาะมีควายขุนอยู่ เอาผ้าเบิง ตัวคุ้ยไปก่อนนะครับ ก็สิบ่ใครได้เบอร์นะครับอยู่สนาม เพิ่นก็บ่ใครมีเบอร์ให้เนาะครับเนาะนี่อันนี้คือสิแม่นแม่ลูกครับนี่ แม่ลูกแม่นแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่น
โคมนี่ห้องจักบาทครับราคาเปิดไว้
เปิดไว้ลง63,000
63,000 63,000ก็ถือตัวละ
ตัวละ
3
30,000 1,500
โอ้ตัวละ30,500เนาะ
ราคาลงนะนี่ยังต่อ้ได้อีก
โอ ต่อดีอยู่เนาะโอ้ราคาต่อได้อยู่นะครับนี่63,000แม่ลูกลูกก็สิมัน
มันเป็นลูกพี่ตะน้องมัน
โอ้พี่กับน้องบ่แม่นแม่ลูกกับพี่กับน้อง
ลูกสาวทับมาแล้วทั้งคู่เลยเนี่ย
ทับ โอ้ทำมาแล้วทั้งคู่
ตัวนี้ทับแล้วตัวนี้ก็ทับแล้วลูกนี่ลูกมันมีแต่ว่าเขาไม่ให้ลูกมันนะลูกมันใหญ่แล้ว
ตัวนี้ลูกใหญ่แล้วเขาบ่ให้ลูกมานำแต่ตอนคุ้ยสาวบ่ครับตอน
ไปสาวทับแล้ว
คุ้ยสาวท้องแรกเนาะ
ท้องแรก
ตัวนี้ในท้องลูกที่ใดมั้ยครับนี่
ลูกมันนี่ลูก3 ตัว 4 ตัวไปแล้ว
ลูกตัวที่สี่เนาะโอ้ครับนี่
แล้วก็ มันทับแล้วพอดอนพอดอนทับ
ทับ โอ้เอาคุ้ยดอนทับ ทับโค้มไหมเนาะ อันพี่น้องอยากได้หลังคาออกมาเป็นคุ้ยดอนเนาะ คุ้ยดอนก็หายากอยู่เด้ สมือนี่หลายตัวคุ้ยดำ
นี่
นะครับสองตัวนี้
63,000
63,000
ตัวได้อีก
ราคาเพิ่นห้องซื้อเอาพี่น้องอยากได้โทรมาต่อเอาเนาะ มีเบอร์บ่อันพอ
บ่มีหรอกครับบ่มี
อันคู่อยู่บ้านนะครับเนี่ย
อยู่โคราช
โอ้อยู่โคราชนะครับเนี่ย
ครับ
นครราชสีมาเนาะอำเภอหยังครับเนี่ย
อยู่อำเภอสูงเนิน
โอ้สูงเนิน ครับแล้วมันนี่กับบ่ซ้ำไก่เนาะ สูงเนินมาแตาเช้าบ่ครับเนี่ย
มาจากวันตอนแรงขายเหลือ2
โอ้มา
ตัวเท่านี้แหละ
โอ้มาแตาเมืองว่านแสดงว่าคุ้ยนี่เขาตะ
ขาย 6 7 ตัวเหลือ2 ตัว
มาหกเจ็ดตัวเหลือสองตัวคุ้ยนี่เขาต้มว่านบ่ครับเนี่ย
เขาวันตอนแรง
ครับสมพ่อมันบางเอาเนาะ พี่น้องสิมาขายคุ้ยซื้อคุ้ยสนามนี่ก็มาวันเสาร์นะครับพอ วันเสาร์นี่มันเข่าแล้วเนาะนี่ครับนี่วันอาทิตย์นี่ก็ซ้ำเห็นนี่แหละครับนี่ วันอาทิตย์พี่น้องเพิ่นก็ซื้อกันไปหมดแล้ว
เขายังลง
ครับโอ้นี่ครับผูกเซลสาเลยทั้งขอบ <laughs> ครับซื้อกันหมดเลยครับนี่ นี่ครับที่เราเห็นอยู่น้ำริมหัวนะครับนี่ ริมหัวขึ้นรถเรากับบ่น้อยเนาะครับเนาะโอ้แสดงว่า คุ้ยนี่ หลายครับเขามาหลายแต่เขาตั้งเมื่อวาน ครับเนาะ เขามาตั้งเมื่อวานนี่ครับนี่ โอ้แม่นี่แม่ใหญ่คักแท้นี่ แม่บักทองไง ลูกก็ใหญ่ เจ้าของเพิ่นคือสิ บ่อยู่นี่ดอกคือ ตัวนี้ลูกแม่โอ้แม่ลูกไงครับ ตัวใหญ่ๆงามๆกับแม่ได้พี่น้องลูกแม่แม่บาดแม่นี่แม่ ยังบ่ถึง130หรอกครับ130กว่า อ่างใหญ่อ่างเลิกของไผครับนี่
รวมนี่แหละครับ
เท่าไหร่ครับคมนี่
55 150,000
85,000
แสน
แสนเท่าไหร่ก่อน
150,000
150,000
แม่ลูก
แม่มันท้องบ่ครับเนี่ย
ท้อง
ท้องจักเดือนแล้วเนาะ
ท้องใกล้แล้วนี่
โอ้ แม่นี่อ่างใหญ่อีหลีครับอ่างใหญ่อ่างเลิกหนาเบิ่งลูก ลูกพ่อใดคือหางไงเนี่ย
เบื้องหางมันดูเบื้องหางมันดู
เอาไปเป็น ลูกพ่อใดก็ครับเลย
ดูแม่งเบิ่มเลย
เขาว่าเบิ่มบ่
ครับ
โอ้ส่งคืออยู่ได้เนาะ หางมันใหญ่ขากะใหญ่ เล่าคิงกะงามหนาหนาได้แม่เลยเนาะ
เจ็บจำ
แม่มันตาแต้มแก้มจำข้อป่องสวมถุงน่องพร้อม ได้ครบเลยแม่นี่เนาะ
แต่ความสูงบ่ถึงหรอก
สูง 130
เรื่อง
37สูงอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้อง36 37ความสูง
เนี่ยนี่ก็มีหนา
แต่ว่าได้หนาได้มาเลยครับความหนาเนี่ย ลูกก็งาม อ่ะแม่นี่ลูกงามครับ อันพ่อมีอันเบอร์ติดต่อมาว่าพอง่วงงามคุยงามเสีย มีเบอร์โทรศัพท์บ่ สิขอเบอร์เพิ่นให้เนาะครับเนาะพี่น้องครับพี่น้องสนใจนะครับ อยากได้ไปเป็นแม่บอกเนาะครับเนี่ยเอาไปเป็นบอกได้เลยนะครับนี่ บ่สิเป็นแม่นี่ ขั้นแยกลูกแยกแม่นี่แยกบ่ครับ
บ่
บ่แยกเนาะขายไปพร้อมกัน ขั้นแยกก็สิขายยากเนาะ มาเบิ่งกะโหลก โอ้กะโหลกลูกหัวครับกะโหลกไงครับหัวมัน ลูก กะโหลกไงก็แม่อีก ขาใหญ่กีบขาใหญ่
เบิด
150,000ได้พี่น้องนี่ อ่ะโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ พ่อจอมนี่บ่
พอจอย
โอ้พ่อจอยบ้านใดครับพ่อจอย
ห้วยพวง
ชุมพวง
ห้วยพวงห้วยพวงผู้เจียว
โอ้อำเภอภูเขียว
ครับ
มาแต่อำเภอภูเขียวครับนี่ มาแต่อำเภอห้วยพวงโอ้อันบ้านห้วยพวง อำเภอภูเขียว เอาพี่น้อง
หมายเลขตัวถึง
150,000แม่ลูก นี่ทองม่านเองเปลี่ยนอยู่นี่เนาะอยากได้โทรมาเบอร์นี้นะครับ 093-442-5784 พอจ่องเนาะครับเนาะ
ครับพอจอยพอจอย
อีกทีนึงครับโอ้พอจอยครับ 093
บ่นี่บ่แม่นแม่นแต่ตัวนี้ละ
ตัวเทิงนี่เนาะ
เบอร์ ครับตัวถึงตัวเดียวครับ
093-442-5784 พอจอยครับ ภูเขียวครับ
ห้วยพวงครับ
บ้านห้วยพ่วงอู้พ่อง่วงงามพ่อคุยงามครับ ส่งใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับหาบ่พอแล้วเนาะ
ตัวเดียวแล้วครับในบ้านชาติ
รุ่นใหญ่ๆสิก็ หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ในเขาเจ้าก็ซื้อเขา ข้อเขาคายเขาเจ้าเมิดแล้วม่านพร้อมครับแม่ม่าน ลูกก็งามลูกนี่ได้เลยครับลูกเอาไปพัฒนาต่อ เอาไปพัฒนาต่อนะครับลูกเนาะเอาเบิ้งตัวต่อมาครับ มันมีเจ้าของนะครับนี่ให้ผ้าเบิ้งซื้อนะครับ อันนี้ก็โตแม่ครับพี่น้องที่เรียกคุ้ยไปเลี้ยงโอ้ไม่นี่เขาท่าอยู่ด้วยครับนี่ กะโหลกไงครับตัวนี้กะโหลกไงกีบขาไง ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับลักษณะ คุ้ยที่ สีเป็นตาเลี้ยงเนาะครับนี่เป็นตาใหญ่ไว้ครับแม่นี่เนาะนี่ครับ กะโหลกไงหนาครับนี่ เป็นตาเชื่องตาคุ้นดีครับแม่นี่เนาะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่เห็นนะครับเอาเบิ่งความ สวยความงามมันไปซื้อนะครับเนาะนี่ ครับในห้อยในหางเพิ่นก็กำลังต่อกำลังกันอยู่เนาะครับคุณ นี่ครับคุ้ย นี่กอกนี่โกก็มีนะครับนี่คุ้ยนี่โกก็มีครับนี่ หมูหลงหมูลาก็มีนะครับ ว่าหมูลาเห็นหลายตัวครับ อยู่ในคอกครับนี่ซื้อแล้วนะครับ ซื้อกันไปตั้งว่านนี่เตรียมขึ้นรถครับนี่ อันนี้ป้ายรถมาตาแถวอุทัยครับแม่นหมดเลยครับแถวนี้ มูลาครับซื้อแล้ว คุยดอนเห็นครับพูนคุยดอน เขา เหยียบสิเป็นเขาคาราบาวนะเขากวางลูกงามเติบอยู่ลูกแม่บ่ครับนั่น
ลูกกู
ลูกเพชรผูโอ้ลูกเพชรผูหลายเนาะมื้อนี้คุยผูเขามาหลายครับ59,000ราคาห้องไว้หาราคาต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ โอ้59,000เด้อครับนี่ลูกเพศผู้ลูกที่ใดมันบุ่นนี่ <laughs> ก็บ่ได้ถามเพิ่นคือกันเนาะ บ่ฮู้ว่าลูกที่เท่าใดคือกันเนาะ ฮู้แต่ราคามันครับเดี๋ยวนี้ นี่พอมาแตะบ้านใดพอ ซ้ำสูงขอนแก่นเฮาเนาะ นี่พอมีเบอร์ฝากบ่พอ บ่มีเบอร์บ่ครับมาแต่ซ้ำสูงครับราคานี้เนาะ โอ้มื้อนี้กล้วยเถิกหลายครับ แม่ลูกก็มีพ่อเห็นอยู่เนาะครับเนาะ งามๆสวยๆก็มีพ่อให้ได้เบิ่งอยู่ นี่ครับ สิถามอีกจักตัวสองตัวก็สิพาไปเบิ่งงัวนะครับเนาะ อันนี้สายเลี้ยง สายเลี้ยงครับสองตัวนี่ ตัวนั้นก็สายเลี้ยงครับตัวงามเติบอยู่เลยนี่ แม่สาวตัวนี่ครับ มาเบิ่งคุยงาม คุยงามไปตาไปเลี้ยงนะครับนี่จักทอดได้ห้องไว้ทอกจักบาทครับนี่
65
65
ครับ
65แม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
ท้องว่าง แม่สาวท้องว่างครับสองตัวนี้พ่อเบิ่งสองตัวอยู่นี่ครับ ตัวนี้งามเติบอยู่เหลียวมาแต่ไกลๆ โอ้หลังเป๊ะเลียดนะ เล็บกีบเล็บ กีบเล็บใหญ่ครับกีบเล็บใหญ่ดาก โอ้ดาก เต็มเลยตัวนี้ ยางดีกระโหลกหนา65เนาะ กระโหลกหนาครับผมโอ้แม่สาวแม่นี่ครับนี่65,000พี่น้องสนใจอยากได้บ่ อันยันสันอยากได้ก็โทรมาอันนี้เบอร์ฝากบ่เนาะพอ
บ่ครับ
บ่มีมาแต่ไสครับกล้วยตัวนี้
มันจะซ้ำสูงครับ
โอ้ซ้ำสูงขอนแก่นเฮาเนาะ งามเติบ อันนี้เจ้านี่เพิ่นมา3ตัวเลยตัวนี้เนาะ แม่นแม่ลูกบ่ครับตัวนี้ส่วนอันนี้
ครับ
แม่ลูกนี่ห้องไว้จักบาทครับ
55
55
แม่ติดท้อง9 เดือน
โอ้แม่ท้องแล้ว
9 เดือน
ท้อง9 เดือน แม่ลูกนี่55ครับท้อง9 เดือน ลูกกับลูกแม่ นะครับ สูง120กว่าแม่มัน ท้อง9 เดือนครับเนาะ อันนี้ก็แม่คือแม่สาว แม่สาวอยู่แล้วครับเนี่ย แม่สาวนี่ราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ย
30,000 กว่า 39
39โอ้นะครับแม่นี่39,000พ่อไปเลี้ยงด้วยครับนี่พี่น้องบ้านเฮา39,000ครับนี่ เรียบยังงามเติบอยู่เนาะ
เปิดไว้65,000เพิ่นได้60,000จังว่าบ่ได้เว้ากัน
โอ้เปิดไว้65,000ลูกแรกมันบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกกันแล้วเขาวางกันแล้วผู้ซื้อ
65,000สูง130กว่าหน่อยๆลูกแม่ ใช่ล่ะ โอ้คุยหายก็บ่ดึงเสียเข่งๆเนี่ยเนาะ <laughs> จะได้คนได้เล่นนี่ไหม
เขาเล่นก็มันเสยคนนี้
โอ้ยมันตัวเฮาซื้อแล้ววะ อ่ะ65,000ครับห้องไว้นี่ครับดิ โอ้ลูกกะโหลกไงหนาเนาะลูกเนาะลูกแม่ครับเนี่ย แม่มันก็สีลั่นๆเตี้ยๆนั่นหนา พูดอ่ะ แม่ก็ทับแล้วโอ้65เนี่ยพี่น้องนี่ เงื้อมาตาคุยมาตาบ้านไหนเนาะครับนี่
มาแต่วัดไทย
บ้านไผ่โอ้ใกล้ๆนี่เนาะ คือสิบ่จอยเป็นเด้อคุยมื้อนี้
ว่ามันก็ซ้ำสิแล้วมันกินง่ายกว่าเที่ยวอีหลีมันเป็นบ่เป็นจังซี่ดอก
เนาะ จูงขึ้นรถแล้วครับ65เขาว่าหันเขาให้60บอกว่าหัน โอ้ว่าหันให้60,000ซื้อเนาะ พี่น้องสนใจอยากได้ลองโทรมาต่อเบิ่งหันเรามีเบอร์เนาะมีเบอร์บ่เนาะครับ บ่มีเบอร์เนาะนี่ครับเพิ่น <laughs> ครับนี่ครับบรรยากาศ คุ้ยนะครับเนาะเช็คราคาสู่พี่น้องฟังนะครับเนาะ นี่ครับก็สิปิดอยู่นี่เนาะครับเนาะคลิป แรกของสนามบ้านชาดมื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่10 มกราคม 2564เอาบัดนี้ก็ ช่วงต่อไปไปพาเบิ่งงัวนะครับเนาะเบิ่งกล้วย บ่ใครมีเบอร์นะครับสนามนี้เพิ่นสิบ่มัก เพิ่นสิบ่ใครให้เบอร์นะครับเนาะ ผูกไว้ในศาลาก็หลายนะครับเนาะ อยู่ทางรถก็มีนะครับ พบกันช่วงต่อไปครับช่วงนี้สวัสดีครับ